ร่องรอยที่พบข้างบ้านพักเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวหลังจากที่ได้รับรายงานว่ามีเจ้าหน้าที่ของอุทยานแห่งชาติได้ปะทะกับช้างป่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาจนเจ้าหน้าที่รายนั้นได้เสียชีวิตที่เขตท้องที่สภ.ห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ หลังรับแจ้งจากทางเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวทุ่งกะมังว่ามีช้างทำร้ายเจ้าหน้าที่จนเสียชีวิตภายในเขตบ้านพักเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ปางม่วงตำบลทุ่งลุยลายอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งรายอยู่ในสภาพนอนจมกองเลือดแขนขาดขาหักหลายท่อน ทราบชื่อต่อมาคือนายสังเวียนพิมพ์ดีอายุห้าสิบห้าปีเป็นชาวตำบลโนนค่อมอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของทางอุทยานเป็นพนักงานในตำแหน่งคนงานนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บริเวณข้างบ้านพักเจ้าหน้าที่ จากการสอบถามไปยังเจ้าหน้าที่พบว่าน่าจะเกิดเหตุจากการที่ถูกช้างเหยียบจนเสียชีวิตคาดว่าน่าจะเกิดเหตุมาตั้งแต่ช่วงคืนที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเพราะเจ้าหน้าที่ผู้เสียชีวิตนายดังกล่าวได้เดินออกจากบ้านพักเพื่อจะไปปฏิบัติหน้าที่ที่ด่านตรวจปางม่วงและได้พบกับช้างป่าที่กำลังออกหากินอยู่พอดี จึงทำให้ช้างตกใจเมื่อได้พบกับเจ้าหน้าที่รายนี้ จึงวิ่งเข้าทำร้ายจนเสียชีวิตประกอบกับช่วงที่เกิดเหตุเป็นช่วงที่ฝนตกเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านพักใกล้เคียงได้ยินเสียงแต่ได้ยินเสียงเพียงแต่ช้างจึงไม่มีใครคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ก่อนที่ช่วงรุ่งเช้าของวันนี้เจ้าหน้าที่ที่อยู่บ้านพักใกล้เคียงได้ไปพบร่างผู้เสียชีวิตช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกายี่สิบนาทีจึงรีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยกันตรวจสอบพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของอุทยานต่อมาทางด้านพันตำรวจโทปิยพงษ์อุ่นศิลป์สารวัตรสอบสวนสภ.ห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ได้เข้าตรวจสอบในที่เกิดเหตุพร้อมแพทย์โรงพยาบาลอำเภอคอนสารก่อนจะบันทึกภาพบริเวณที่เกิดเหตุและส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชันสูตรที่โรงพยาบาลอำเภอคอนสารดำเนินการประสานญาติให้มารับร่างผู้เสียชีวิตไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป ขณะที่นายชัชวาลอินทุมานนักวิชาการป่าไม้ชำนาญการทำหน้าที่หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวได้มอบร่างผู้เสียชีวิตกลับสู่ภูมิลำเนาพร้อมทั้งยังทำเรื่องส่งไปถึงสำนักงานบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดนครราชสีมาเพื่อพิจารณาเงินชดเชยค่าสวัสดิการเพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งถือว่าการเกิดเหตุสลดในครั้งนี้ผู้เสียชีวิตยังอยู่ในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ของอุทยานเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอีกด้วย ทีมข่าวเฉพาะกิจถ่ายภาพ นที นิลกลัด ข่าว พี อาร์ ชัยภูมินิวส์ รายงาน